แปลกแต่ต้องบอกว่าประทับใจสุดๆเลยนะคะกับการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของบอมธนินบอกเลยว่าเล่นได้เนียนจนพี่เชื่อเลยนะคะเนี่ย แค่ฉากเปิดเรื่องก็ไม่ธรรมดาซะแล้วค่ะเมื่อพี่ปิ่นณัฐนันท์แห่งค่ายทีวีซีนจับหนุ่มมาดเข้มบอมธนินและสาวสวยหุ่นดีพรีมรนิดามาเข้าฉากสิงร่างกันในละครชั่วโมงต้องมนต์ค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าพริ้วสุดๆโดยเฉพาะหนุ่มบอมที่พลิก character แบบสุดขั้วมารับบทริชชี่เกตุ้งติ้งที่ต้องมาสิงร่างนางเอกจนพลิกลุกกลายเป็นสาวแซ่บงานนี้ความยากตกมาอยู่ที่สาวพรีมค่ะเพราะต้องก๊อปปี้ท่าทางของหนุ่มบอมจนลืมความเขินไปเลยทีเดียวนี่แค่เริ่มต้นยังน่าติดตามขนาดนี้แฟนๆอดใจรอกันสักนิดรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
เป็นตอนหัวเรื่องเหมือนกันนะ แบบว่าเปิดตัวให้รู้เลยว่าเราสามารถทำอะไรกันได้บ้าง มีการแบบว่าเข้าสิงร่างหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่ มันก็เหมือนเป็นการเปิดซีนแรกๆจะค่อยเหมือนเล่าย้อนอีกทีว่าที่มาที่ไปของการเปิดตัวเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
ขอฝากนะครับละครเรื่องชั่วโมงต้องมนนะครับ มีการสิงร่าง มีการเปลี่ยนร่างเรื่อยๆแบบว่าจากคนเนิบๆไม่รู้จักทำอะไรแล้วก็สวยเลิศเชิด
พูดได้คำเดียวเลยนะคะว่าแซ่บมาก
เราออกจากงานโลโลกับหัวหน้ากากากอย่างแก
ลาออกจากงานโลโลที่มีหัวหน้ากากๆแบบแก
คุณผู้ชมค่ะลูกแก้วเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะว่านี่คือการแสดงหรือว่าเป็น inner จริงๆของหนุ่มบอมธนินค่ะ